อะแฮมอะแฮมถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยยังไม่กดติดตามและกดไลค์และกดแชร์ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
เซนครับ Official
คุกกี้ครับคุกกี้ราคาถูกครับคุกกี้ครับคุกกี้ราคาถูกครับราคาถูกไหมลุงถูกดินะแล้วคุกกี้ราคาถูกครับคุกกี้ราคาเท่าไตข้างซ้ายของคุณครับคุกกี้ราคาถูกครับ อ๋อสวัสดีครับคุณคุณผู้ชายรับคุกกี้ไหมครับ อุ้ยอุ้ยเขาดูหื่นนะลุงนะเออว่ะเขาหื่นเลย
อืม
เขาเป็นอะไรครับเนี่ย
หอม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  หอมหอมครับ
นี่เลือใส่หน้าเลย
โอ้
เหม็นเหม็นเหม็น
คือผมเนี่ยนะอยากจะมาขอบอกให้คนหมู่บ้านนี้ก่อนว่าฉันก็อยากจะซื้อคุกกี้นะเดี๋ยวฉันจะเล่าไอ้นี่ให้ฟังก่อนนะ
ขอคุกกี้เหรอครับ โอ้ยพูดมากจังวะเอ้ยรีบพูดดิไอ้ใช่รีบพูดครับ
คือฉันเนี่ยเป็นคนของเจ้าชายในวังอะนะ
เฮ้ยเจ้าชายวะเฮ้ยอ่ามีอะไรเหรอครับเนี่ยคุณเจ้าชาย นี่เอา
ฉันฉันไม่ใช่เจ้าชาย
ลุงเขาจะตายเอาเหรอเอาดูหน้าตานวดเจ้าชายโอ้ยหน้าดำเกินนะมีอะไรอ่ะ
โอ้ ยนายฟังฉันก่อนส
อ่าพูดรีบพูดสิเฮ้ยรีบพูดครับ
ิ คือฉันเนี่ยจะมาขออนุญาตหมู่บ้านแถวนี้เพราะว่า
มีอะไรอ่ะ
ทางราชวังน่ะจะใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลักในการส่งของสมบัติล้ำค่าของเจ้าชาย
อ๋อ เออเออได้ผมได้ข่าวอยู่ลุง ข่าวอะไรวะอันนี้ไงลุงเขาแบบจะมีการส่งคนแบบว่าพวกสมบัติอะไรเนี่ยของเจ้าชายเนี่ยมันจะแบบน่าจะผ่านเส้นทางหมู่บ้านเราอะไรเงี้ยเขาจะขออนุญาตประมาณนั้นแหละสรุปง่ายเลยเออว่ะแกนี่เล่าดีกว่ามันอีกนะอ่ะเป็นว่าได้เลยไม่มีปัญหานะ
ใช่
ลุงลุงลุงเป็นเจ้าของหมู่บ้านเหรอเออหนาไม่เป็นไรหรอกเออเชื่อลุงนะ
อืม
โอเคครับได้ครับผมอาซื้อคุกกี้ไหมครับ
แล้ว เอาเอาสักหน่อยก็แล้วกัน
เอ่อขายกระปุกละกระปุกละเท่าไหร่ลุงสามล้าน เออนั่นแหละครับ กระปุกละสามล้าน
กระปุกละสามล้านทำไมมันถูกขนาดนี้เอาไป
ถูกเฉยไว้คนงงอ่าโอเคครับเอาไปได้เลยครับหนึ่งกระปุกขอบคุณมากครับขอบคุณที่อุดหนุนนะครับไว้เจอกันครับเฮ้ยแซมมี่บ้าป่าวะสามล้านนั่นก็ให้ไว้คนงงเลยเรารวยแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
ลุง เอางี้ไหม มีอะไร ตอนกลางคืนเราไปปล้นกันไหมลุง ในสมบัติของพระราชา ฮะ เฮ้ยวัวมันเป็นอะไรของเองเนี่ยเฮ้ยเอาเอางี้คืนนี้เราปล้นไหมได้ลุงปล้นไหมเอาดิเราเนี่ยนะโจรระดับหนึ่งของวงการโจรนะนะฮ่าฮ่าฮ่าช่วงนี้ยิ่งจนจนด้วยใช้เงินหมดแล้วไปปล้นกันไหมเอ๊ะเดี๋ยวมันเป็นสมบัติเลยนะเว้ยของพระราชานะถ้าคิดว่ามันน่าจะปล้นยากอยู่นะไม่เลยลุงเรามีอาวุธแน่นอนเราปล้นคืนนี้เลยกันด้วยลุงเราเป็นโจรเราเป็นโจรโจรอะโจรโจรแปลว่าอะไรวะ โจรในโจรโจรในโจรโจรโจรที่โจรเดี๋ยวสักวันนึงจะรวยอะไรเงี้ยโอ้เข้าใจแล้วไอ้ตามนี้ไปงั้นนอนสักคืนนึงนะตอนคืนเขาปล้นแล้วกันนะได้ลุงนั้นเรานอนจนกว่าจะเช้าเหรอใช่แล้วนะคืนนี้ลุงบอกเลยนะมีเฮแน่นอน <laughs> ลุงลุงอย่าอย่าโรคจิตลุงจะตายหรอก ลุงพร้อมหรือยัง ฮะพร้อมอยู่แล้วดูหน้าลุงอย่างเก๋าเลย โอ้ยลุงปิดขนาดนี้เขามองไม่เห็นแล้ว แหมบอกลุงดูหน้าแกดิ อืมผมว่าหน้าผมน่าจะเนียนอยู่นะ เออว่ะเราเนียนครูไปไปไปเอาอาวุธกันเถอะไป ไปลุงไปเอาอาวุธในบ้านกันอาชืบอาชืบ อืมลุงใครเลย เมื่อแกนั่นแหละไม่ใช่ลุงแน่นอน นี่นี่ลุงในกล่องคนละอันเดี๋ยวผมเอาข้างล่างลุงเอาข้างบนนะ ได้เลยผัดกันเอา อ่ะหมายถึงเอาอะไรลุง ปืนปืนหมายถึงปืนปะโถเอ้ย นี่ผมลุงใส่ชุดแล้วลุงเฮ้ยโคตรเก่าเลยลุงลุงอย่าปืนไว้ข้างไว้ไว้ไว้ข้างหน้านะไม่ดีนะลุง เออนะนี่นั่นไปลุงหล่อไหม ลุงโคตรหล่อเลยลุง ไปไปเถอะนำเลยน้องชายอ่ะหลานรัก ลุงต่อไปนี้ลุงห้ามเรียกว่าหลานกับลุงเพราะว่าเดี๋ยวมันรู้เว้ยเราต้องเรียกว่าไอ้แก่กับไอ้เด็ก โอเคไหมลุง ได้เลยไอ้เด็ก ได้เลยไอ้แก่ เออทำไมลุงดูเจ็บๆวะ เออไม่เป็นไรลุงนะพูดถึงอายุไปเถอะตามมาลุงหรือว่าน่าอยู่ข้างหน้าเราลุง ใช่เหรอไหนวะเอ้ยเห็นเราข้างหน้านั่นไงเห็นชุดสูทด้วย ไหนลุงตาดียังเลยลุงไหน นั่นไงข้างหน้าไงลองดูดีๆดิ ได้ลุงไหนวะลุง เฮ้ยลุงผมเจอแล้วลุง ใช่แล้วนั่นแหละพวกพวกไอ้นั่นแหละพวกกษัตริย์ไอ้พวกพวกราชาน่ะ ลุงมันมีดาบลุงมันมีปืน บุกเลยบ้าด่านนั่นน่ะ ลุงคิดว่าในเต็นท์นั้นน่าจะเป็นสมบัติอ่ะหน้าข้างในอ่ะจริงเหรอลุง ใช่แล้วบุกเลยปะล่ะงัดเลยละกันเฮ้ยโจรมาแล้ว เฮ้ยยิงมาลุง เอาเว้ยแซมมี่หลานรัก นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ลุงระวังลุงโอ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยลุงล่อมันมาลุงล่อมาเฮ้ยแย่แน่นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยก็มาดิก็มาดิก็เข้ามาก็เข้ามานะจริงอ่ะเฮ้ยลุงมันกลายเป็นศพลุง อ่าช่วยด้วย ลุงรอผมแป๊บลุงเดี๋ยวผมไปช่วยเฮ้ยเฮ้ยลุงผมรอแป๊บลุงผมไปช่วยแล้วลุงอย่าเฮ้ยอันนี้ศพเหรอเนี่ยลุง ใช่แล้วอาตีมันนี่แน่ เฮ้ยลุงนี่นี่นี่ข้างหลังนี่นี่แน่นี่แน่ ข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่งฆ่ามัน นี่แน่ฆ่ามันลุงฆ่ามัน นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ยิง โอ้ยพวกแกเป็นใครพวกแกเป็นใคร ตามมาแล้วลุงเหลือแต่ศพลุงศพเต็มเลยลุงศพเกลือนเดี๋ยวเก็บศพกันลุงเก็บศพเก็บศพอืมอืมเก็บศพอืมเก็บไม่ได้อะปล่อยไว้ง่ายลุง อ่ะปล่อยไว้เงี้ยนะ ลุงเราไม่มีรหัสตู้เซฟอะลุง เอ่อนี่ไง เฮ้ยลุงเปิดได้ไงเนี่ย โอ้โหลุงแม่งโคตรเก่งนะลุงจะบอกให้นะเมื่อกี้นะลุงจัดการพวกมันลุงได้กุญแจมันด้วยแหละนี่เอาไปนี่เอาไปกุญแจนี่หกดอกนะแล้วก็เออแค่นี้แหละนะเมื่อกี้ลุงฆ่ามันมันได้มานะลุงล้วงกระเป๋ามานะ ลุงนี่โคตรโจรเลย ก็ลุงกับแกก็โจรเปล่าวะเอ้ยเข้ามาเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อมีคนมา ได้ลุงไปตู้เซฟด้วยชึบ ไอ้ลุงดูที่ลุงไม่ได้สมบัติลุง แน่นอนเราจะรวยกันแล้วคืนนี้ <laughs> ลุงลุงดูในกล่องกันลุง ไหนมีอะไรวะเฮ้ยทอง ใช่ลุงทองเต็มเลยลุงลุงโดเลยลุงลุงเอากล่องบนผมเอากล่องล่างผมโดทองอะลุงเฮ้ยแต่ทองมันรู้สึกมันมันเต็มไปอะลุงไว้ในนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเอาเราค่อยมาเอาเดี๋ยวผมว่านะ ได้เลย เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องลุงลบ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 เดี๋ยวกุญแจมานี่ผมว่าต้องเปิดกล่องไขกล่องนี้แน่เลย ลองไขดูดิ ชุบเรียบร้อยลุงกุญแจออกแล้วโอเคอ่าเปิดดูลุงข้างในเป็นปืนอะ ปืนอะไรวะ ไม่รู้ลุงลองดูดิ มันเป็นปืนแบบแบบเดี๋ยวผมลองดูนะลุงนะเดี๋ยวผมลองดูอ่ะลุงลุงขอปืนหน่อยลุง อ่านี่นี่เอาไปเอาไปนี่เอาไป เดี๋ยวผมดูไปนะลุงลุงหลบ อุ้ย เป็นปืนลำแสงเลเซอร์ลุง
ไหนวะ อ้ายิงกูทำเพื่อวะ
ลุงโทษโทษลุงลุงเป็นไงลุงแรงปะ
โคตรเจ็บเลยอ่ะแสบๆตูดเลยเมื่อกี้นะ
เฮ้ยลุงเป็นไงโคตรดีลุงโอเคเก็บไว้ที่ผมแล้วกันลุง
มาเก็บไปเลย
ไปลุงผมจะไขกล่องต่อไปลุง ฮึบ เรียบร้อยลุงมีอะไร
โอ้ยชุดเกราะทองนี่หว่าข้างในเนี่ย
ลุงลุงเก็บไว้ก็ได้ลุงลุงลุงกล่องต่อไปนะลุง
อ่าเปิดเลยเปิดเลย
ชึบ ลุงทองเป็นเป็นก้อนเลยลุงข้างในอ่ะ
โอ้โหเรารวยกว่าเดิมแล้วเว้ย
ผมเก็บมาแล้วกันลุงเก็บมาแล้วลุง
ดีมากแซมมี่กล่องต่อไป
ลุงกล่องต่อไปมีคอมด้วยลุงลุงเอาคอมไหมอ่ะอ่ะผมให้อ่ะ
เอาดิไม่ที่บ้านไม่มีคอมมาดีเลย
ชึบ ลุงทองทองก้อนเนี้ยข้างในอ่ะอิงกอตโอเค
กล่องต่อไปเลย
ชึบ ลุงดูนี่ โอ้ลุงแอปเปิลทองคำ
อ้าวมันมีด้วยวะโอ้มีจริงด้วยไหมแอปเปิลทองคำบ้าบอเยอะจริงๆเลยอ่ะนะ
ลุงลุงกล่องต่อไปลุงกล่องสุดท้าย ชึบ
เฮ้ยดาบทองไว้
ใช่ลุงดาบทองแล้วก็ลุงเอากุญแจมาลุง
ไม่เอาลุงจะเปิดเอง
อ่าเปิดก็ได้ลุงเนี่ยดาบทองเก็บไว้ผมว่าน่าจะไม่มีค่าลุงนี่เปิดกล่องนี่กล่องสุดท้ายมีอะไรลุงกล่องสุดท้ายเลย
นะเดี๋ยวลุงจะเปิดนะอ่ะขายอ่ะจุ๊บมึงขายไงวะขายดิเอาเอาไปขายดิเอาได้ละเอาได้ละ
เฮ้ยลุงข้างในเป็นเพชร
เพชรจริงด้วยวู้ เอางี้ เราจะเอาของทั้งหมดงี้ ไปบริจาคหมู่บ้านอื่นๆและหมู่บริจาคหมู่บ้านเราเพื่ออ่าบำรุงอ่ะนะแล้วก็รักษาบ้านเราเข้าใจไหม
ลุงเป็นโคตรคนดีเลยลุงโกหกปะเนี่ย
โก้ดิบ้าบอไอ้ลุงจะไปซื้อรถคันใหญ่ๆนะแล้วก็ตีกะหรี่นะ
มันถึงฮะ
หมายถึงขนมกะหรี่ที่มันเป็นขนมอาหารนะนะกะหรี่อ่ะเข้าใจไหมกะหรี่ปั๊บอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วไปลุงเฮ้ยพูดเสียงพูดอะไรมันเต็มคำหน่อยลุงไปไปลุงไปก่อนที่มีคนมา
ไปไปไปเดี๋ยวลุงว่าโดนพระราชาด่าแน่เลยนะ
ลุงกลัวอะไรลุงพระราชานะมันเก็บภาษีเราไปพระราชานั่นน่ะพระราชาพระราชาจ้ามันเก็บภาษีเราไปแล้วมันก็มาทำอะไรมั่วซั่วไม่รู้น่ะ
จริงเหรอ
ใช่พระราชาจ้าน่ะผมจำได้เลยชอบเก็บภาษีเราไปซื้อเรือดำน้ำอ่ะ
เฮ้ยคุณคุ้นว่ะกลับบ้านเถอะนะก่อนที่ติดคุกมากกว่านี้นะ
ไปลุงกลับข้างหน้าลุงไป เฮ้ย กลางคืนและสีเวลาและสินนะถึงเวลาออกปล้นและ เฮ้ย ได้ข่าวมาจากเพื่อนข้างบ้านลุงข้างบ้านดิว่าแถวนี้จะมีทรัพย์สมบัติด้วยเหรอเนี่ยนอกจากบ้านของเราบ้านเราเป็นบ้านคนรวยแบบระบบแบบเห็ด เฮ้ยบ้านเห็ดเนี่ยนะบ้านเห็ดที่เป็นคนรวยถึงเวลาออกปล้นดีกว่านะ เฮ้ยถึงเวลาละ Let's go ใส่เสื้อก่อนเลยละกัน เรียบร้อยเสื้อคนรวยสั่งตัดมาขอโทษกันเอาไปด้วยประตูวาร์ป อ่ะนี่เอาไปเป็นระเบิดอ่ะปืนเอาไปหมดกระสุนกระสุนปืนเฮโร่นาคนที่ฉันสั่งทำมาเองอ่ะ เช็คปืนก่อนละกันเฮ้ยกระโดดสูงด้วยเนี่ย มือโคตรเท่ยังกับชุดไอรอนแมนยิงก่อนเลย นี่อ่ะไม่ทั้งนั้นกลายเป็นสมหมูหมูหมูย่างเหรอสไตล์เกาหลีเบง จิ้วจิ้วจิ้วโอ้โหเท่ โบ้งโบ้งโบ้งถึงเวลาแล้วสินะที่เราต้องออกไปจนภัยอ่ะ ได้ข่าวว่าแถวนี้มันจะมีจุดปล้นด้วยไม่ใช่หรอรู้สึกว่าจะเป็นข้างล่างนะเออไหนนะเออฝั่งจะเป็นฝั่งนู้นแหละเราไปดูเฮ้ยชุบ เฮ้ยเฮ้ยเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ฮึบ ไหนวะ ต้องมีแถวนี้สินะที่เราปล้นได้อ่ะ น่าจะเป็นในถ้ำจำได้ว่าเป็นในถ้ำชึบ โอเคเฮ้ยเราใช้ portal gun ดีกว่าในการ warp ไว้ตรงนี้ชึบ ฟึบ โอเคสวยงามฮึบเข้าประตู warp โอเคโอ้ยตกเฮ้ยโอ้ no โอเคเฮ้ยขึ้นขึ้นเร็วด่วนขึ้นด่วน เข้าประตู warp เข้าประตู warp ฮึบโอเคโอ้ย โอเคโอ้ยเอ้ยรอเฉยหุยดูว่าใช้ portal gun ช่วยไม่ทันตายเลยนะเนี่ย โอเคฮึบ โอเคเฮ้ยชุบ โอเคเอ้ยเอามาเอามาเอามาเอาเป็นเอาขึ้นไปข้างบน ฮึบ ฮึบ คือเพื่ออะไรเนี่ยโอเคเอาไปฝั่งนู้นฮึบแล้วก็จากทางนี้เข้าประตูวับ โอเคประมาณนี้โอเครอดแล้ว โอ้ยเกือบตายเลยดีนะว่าทันเนี่ยโอ้ถ้าไม่ใช้ไม่ถนัดนี่คือน่าจะตายแน่ดูเมื่อกี้นะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เดินมาสักพักเหมือนเราจะเจอแล้ว ฐานลับว่ะเฮ้ยคิดว่าฉันเข้าไม่ได้เหรอเดี๋ยวว่าประตู portal เนี่ยมันสามารถ warp ไปข้างในได้ด้วยนะหนึ่งสองสามชึบ เรียบร้อยมาเข้าไปเลยแล้วกันเหมือนข้างในจะมีเพชรด้วยนะเนี่ยชึบ โอ้แน่ชึบอันแน่ มัน warp ได้จริงด้วยแฮะชึบนี่ไง portal gun เรียบร้อยเอาไว้เตือนทางออกโอเคเราเก็บไว้เลยห้ามใช้ อะไรน่ะนี่มันมีผู้คุมแบบนักบินอวกาศด้วยเนี่ยตัวอะไรเต็มไปหมดเลย นี่มันโอ้โหที่ไหนวะเนี่ยมีแต่เพชรเต็มไปหมดเลยนี่จะรวยกันเดิมแล้วเหรอเนี่ยกล่องมีอะไรไหมไม่น่าจะมีอะไรมีสมบงสมบัติเต็มไปหมดเลยเว้ยที่ฉันต้องปากลัวสินะไม่นะไม่นะไม่นะฮึบเฮ้ยโอ้ยขึ้นกระโดดชุบเค เรียบร้อยโอ้ย ไปไปต่อ ฮึบ ชึบ โอ้โหเอาอีกแล้วโอ้โหเพิ่งมาเองฮึบเออจ้า โอ้ยได้สักทีฉันว่าฉันถอดชุดดีกว่านะน่าจะง่ายกว่าเยอะเลยนะโอเคถอดชุด ฮึบฮึบฮึบโอเคง่ายกว่าเยอะเลยจริงฮึบหมามองอะไรหรอมองอะไรมองอะไรนี่แน่นี่แน่ตายซะหมดเฮ้ยมันตอบอะไรมาเนี่ย กุญแจเหรอเนี่ยเฮ้ยกุญแจเต็มเลย เฮ้ยโอเคเก็บศพมันก็น่าจะมีอีกไปทางไหนดีเถาวัน โอ้ยนี่ถ้าเราตกไปลาวาตายแน่ๆเลยแต่ดีว่าไม่ตายเมื่อกี้ดีว่าใส่ชุดไว้เอาอะไรวะเนี่ยเต็มตัวเอาใหม่เออดีนะเมื่อกี้ถ้าเราไม่ใส่ชุดเมื่อกี้นะกันลาวาไม่ได้เนี่ยข้างหน้ามันยังมีอยู่เว้ยเต็มเลยเว้ยมาดินี่แน่นี่แน่นี่แน่ มาดิ ทีทีนี่แน่ตบตรงนี้ตบ นี่แน่ปิ้ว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 ไม่แน่นี่แน่ ตายกันหมดแล้ว กล่องอะไรนะนี่ไงแล้วกุญแจมาแล้วต้องไปไขสินะเนี่ย โอเคไขเลยแล้วกันชึบ ขอร้องครับเป็นสิ่งที่เราต้องตามหาอยู่สาขอร้องหาขอให้เจอขอให้ได้ เจอแล้วนี่มันดาบ Diamond Sword Excalibur damage เก้าเก้าเก้าโอ้โหได้สุดเราได้ดาบมาแล้วดาบแรงในตำนาน สามารถฆ่าทุกอย่างที่ขวางหน้าได้ ดาบโหดมากๆดาบนี้แค่ตีทีเดียวก็สามารถตายได้ทั้งหมดหมู่บ้านเลยอ่ะ ดูก็ได้มาแล้วแล้วกลับไงวะเนี่ยเอ่อ ต้องไปฝั่งนู้นโอเคเอาใหม่พอกัน ชึบ ฮึบ ฟึบเรียบร้อยโอเคต่อไปต้อง warp เข้าประตูสินะโอเคเอาใหม่ชึบชึบ โอเคแล้วก็ต้องทำสมาธินิดนึงเออชึบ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 น่าจะได้แล้วมั้งโอเคอะไรดำๆวะเนี่ยฮึบ เฮ้ยโอเคออกมาได้แล้วนี่ไงโอ้โหโคตรเท่ประตู warp มิติข้ามนรกข้ามโลกสวยงามโอเคถึงเวลากลับบ้านแล้วสินะไปใส่ชุดก่อน ไปฮึบถึงเวลากลับบ้านอย่าโดดไปโดดจำวุบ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 โดดจำกลับบ้านกันเถอะโอ้โหเราได้ดาบมาแล้วดาบฆ่าทุกอย่างที่ขวางหน้าไหนมีตัวอะไรให้ลองฆ่าไหมนะ ไม่น่าจะมีแฮะนี่อะค้างคาวไงไม่เอาไม่ฆ่าแล้วกันไปกลับบ้านดีกว่าโอ้โหฮึบฟึบโอ๊ยโอ๊ยติดติดติดชัว ฟูฟูไหนลองตีหมูสิดาบ โอ้ยดีทีเดียวพอ สกิด แค่สกิด โอ้โหแค่สกิดเบ้งโอ้โหดาบโคตรแรงตีหมูภายในพริบตาเบ้งปุ๊บปุ๊บนี่ตีรัวได้เลยปกติมันตีรัวไม่ได้นี่ตีรัวได้เลยดาบแรงโพดเลยนะครับเนี่ย ฮ่าคนรวยเป็นคนจนในฉบับแบบปล้นธนาคารหรือว่าปล้นหรือเขาเรียกโจรแล้วกันนะในตอนที่เป็นโจรในตอนโจรแล้วกันนะครับในการในตอนโจรปล้นแล้วกันนะครับโจรปล้นแล้วกันนะโอเคตามนี้แล้วกันไม่รู้พูดหลายรอบทำไมนะครับโอเคชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไซโคนราเฟลก็ลุงมะขามหรือว่าน้องจ้าด้วยแล้วกันใต้คลิปแล้วกันนะสวัสดี
ใช่แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะ
ใช่แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยกันนะครับใครอยากดูเบื้องหลังก็ไปสามารถดูที่ช่องพิจาได้นะครับผมใต้คลิปนะฮะใครอยากดูแบบว่าคลิปไปปลาคลิปใหม่นิทานเลยก็สามารถดูใต้คลิปไปปลานะครับผมนะแล้วก็โอเคคลิปผมก็สามารถติดตามได้ทุกวันนะครับลงคลิปทุกวันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องโนโน่ไลฟ์ stream ด้วยแล้วกันนะครับผม stream ทุกวันที่โนโน่ไลฟ์อยู่ใต้คลิปแล้วกันนะครับอย่าลืมทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับบ๊ายบายฝันดีครับผมหมายถึงว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมแล้วก็ตอนหน้าเนี่ยจะทำเกี่ยวกับตอนอะไรสามารถคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายจ้าวู้ฮู้ใครตายวะเนี่ยปลาลาเฟลตาย โอเคครับ คลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยกันนะครับ มา ผมก็ขอแนะนำอะไรนิดนึงครับ ตอนนี้ผม live stream ทุกวันที่แอป โนโน่ไลฟ์นะฮะ อย่าลืมมาติดตามกันนะครับ ปกติเนี่ยจะไลฟ์ทุกวันหกโมงเย็นนะครับ แต่อันนี้ขึ้นห้าโมงก็ไม่เป็นไรนะฮะ ไลฟ์ทุกเกมนะครับ Free Fire Minecraft แอล แอล จี ที เอ นู่นนี่นั่นมีหมดเลยนะครับ ลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ